ธรรมะคืออะไร คำว่าธรรมะเป็นคำที่มีความหมายดีมาก แต่ปัจจุบันมีการตีความหรือให้ความหมายของคำว่าธรรมะอย่างหลากหลาย บ้างก็ตีความเสียจนกระทั่งตกต่ำลงไปเลย เช่น แปลว่าหน้าที่ กฎระเบียบ หรือตีความเพื่อให้ตัวเองเป็นฝ่ายธรรมะก็มี ทั้งๆที่ตัวเองไม่มี มีท่านหนึ่งบอกว่า ขอทานก็มีธรรมะ เพราะทำหน้าที่ของตนในการขอทานเป็นต้น ถ้าอย่างนั้นโจรก็มีธรรมะสิ เพราะทำหน้าที่ของโจร เพราะฉะนั้นมันไม่ถูกต้องนะ ถ้าธรรมะแปลว่าหน้าที่กฎระเบียบ ถ้าแปลได้เพียงแค่นี้ มันไม่สามารถที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ได้ ดังนั้นก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้องหวนกลับคืนไปใช้ความหมายดั้งเดิมกัน คำว่าธรรมะหมายถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมื่อปฏิบัติตามแล้วใจเรานั้นจะใส จะสะอาด จะบริสุทธิ์ จะทำให้เข้าถึงธรรมะภายในก็คือดวงธรรมใสๆ ซึ่งจะนำไปสู่พระธรรมกายภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของทุกคน นี่คือความหมายหลักเลย ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต คือเมื่อปฏิบัติแล้วจะได้รู้จักว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ต้องอย่างนี้นะ การบูชาอันสูงสุด หรือการปฏิบัติธรรมเรียกว่าปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาอันสูงสุดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ การปฏิบัติธรรมเป็นทางมาแห่งมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นต้องตั้งใจปฏิบัติกันให้ดีเป็นพิเศษ ถ้าเราปรารถนาจะได้บุญมากๆ อยากให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ ก็ต้องปฏิบัติธรรมให้ถึงพระธรรมกายให้ได้ เพราะบุญกุศลและความบริสุทธิ์ ความดีงามทุกอย่าง รวมประชุมอยู่ในพระธรรมกาย ซึ่งมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกๆคนในโลก ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ ถ้าทุกคนทั่วโลกเข้าถึงพระธรรมกาย โลกจะพบกับสันติสุขที่แท้จริง ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ก็จะมีแต่บุญกุศล ความดี แล้วก็พระรัตนตรัยในตัวนี่แหละ ที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราอย่างแท้จริง สิ่งอื่นไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นการสั่งสมบุญกุศล การทำความดี การปฏิบัติธรรม จึงเป็นกรณียกิจ คือกิจที่ต้องทำ เพราะเราจำเป็นจะต้องมีที่พึ่ง ชีวิตถ้าขาดที่พึ่งแล้วมันว้าเหว่ อับเฉา มีแต่ความทุกข์ทรมาน ทุกข์มากบ้าง น้อยบ้าง ต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพระธรรมกายนั่นแหละ ความทุกข์ทั้งหลายจึงจะดับไป หนักเป็นเบา เบาเป็นหาย และยิ่งเห็นท่านชัดใสแจ่ม ก็จะยิ่งแจ่มแจ้งเข้าไปเรื่อยๆ จะมีความสุขตลอดเวลาเลย เป้าหมายชีวิต เราทุกคนเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง นี่คือเป้าหมายชีวิตของทุกคน ไม่ใช่ผูกขาดเฉพาะนักบวชพระภิกษุสามเณร แต่เป็นของทุกชีวิตในโลก หมายความว่า คนทุกชาติ ทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ เป้าหมายของการเกิดมาก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้งอย่างเดียว นอกนั้นอย่างน้อยก็เพื่อสร้างบารมี จับหลักให้ดี ถ้าจับหลักตรงนี้ได้ก็เอาตัวรอดได้ มนุษย์ทุกคนมีวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเพื่อการนี้ ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเลย การทำมาหากินเพื่อต้องการแค่ได้ปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงชีวิต แล้วก็เอามาสร้างบารมี เพื่อจะได้ลดปัญหา ลดแรงกดดันที่เราขาดปัจจัยสี่ ใจก็จะได้เบิกบาน สบาย แสวงหามรรคผลนิพพานที่มีอยู่ในตัวของเราได้ง่าย การทำมาหากินก็มีวัตถุประสงค์อย่างนี้ ส่วนการสนุกสนานเพลิดเพลินนั้น ก็มีเอาไว้สำหรับผ่อนคลาย เมื่อเรายังไม่รู้เป้าหมายของชีวิตเป็นอย่างไร เราก็จะหาวิธีคลายเครียด ก็เลยไปทำไปตามรสนิยม ไปป่า ไปเขา ไปห้วยหนองคลองบึง ไปบาร์ไปคลับ ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ คลายความเครียดด้วยวิธีการอย่างนั้น